สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผมเขยอีสานพากินครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ยำผลไม้ครับยำยำแอปเปิลใส่อะโวคาโดครับ นี่ครับ นี่อะโวคาโดครับ นี่พาพี่น้องมากินอาหารกินคลีนครับ มาแซ่บๆน้ำเขยอีสานเลยครับผม คำแรกแหกหมานครับ อืม มัน อะโวคาโดนะครับ มันมัน เนี่ย มันมันเข้ากับน้ำยำพอดี นี่ก็แอปเปิ้ล นี่ครับ อืม เข้ากันครับ อืม เอาสิออกเปรี้ยวๆจักหน่อยแอปเปิ้ลนะครับ อืม สุดยอด ก็นะ กินพร้อมกันมันก็นะอะโวคาโดกับแอปเปิ้ล อืมไหนๆก็ยำใส่กันแล้ว อืม มันได้ ได้ความเปรี้ยว ความหวาน จากแอปเปิลแล้วก็อะโวคาโดสิมีความมัน มันกลมกล่อมออกมา ลงตัวพอดีครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เขยอีสานก็ลอง ลองยำใส่กันเบิ่งแต่บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อดอก ก็เลยลอง ลองยำกินเบิ่งครับ มันสิเข้ากันบ่ อืม อืม โคตรฟินอ่ะ อืม อืม โอ้ ซดน้ำยำ อืม อืม สุดยอด อืม ส้มๆหวานๆมันๆแซ่บเข้ากันพอดี อืม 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 ฟิน แซ่บ อืม โอ้ เริ่มเผ็ดดิบาดเนี่ย ฝนก็กำลังตกเด้อพี่น้องเด้อบ่แน่ใจว่าพี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่ พายุเข้าครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกยามคืน ยามกลางวันก็ตกยาม ยามมื้ออีกต่างหาก มานำยามกลางคืนอีก มื้อนี้กลางวันก็ยังบ่ตกเด้อครับ มีแดด มีแดดจักหน่อยอยู่ มีเนี่ยเรากำลังมาตกคราวแลงนี่ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับเนาะ ฝนตกคือกันบ่น้อครับ ฝนตก อากาศมันก็เปลี่ยนนะครับ ตกยามมื้อยามวันอากาศมันก็เย็น มันบ่บ่มีแดดนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เออ อืม โอ้ยยอด สุดท้ายครับ อืม อืม มันดี หมดแล้วครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เขยอีสานก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมให้การติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยอีสานในเด้อครับเด้อครับเด้อ โอ้เผ็ดสำหรับมื้อนี้เขยอีสานลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ โอ้ ลุยต่อลุยต่อ เฮ้ย อารมณ์ฟินยังบ่หมดเด้อ คักคัก อืม